สวัสดีครับผมแมนตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง manfit อยู่นะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาออกกำลังกายนะครับมาบริหารกล้ามเนื้อส่วนหน้าอกนะครับผมโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับเล่นที่ไหนก็ได้นะครับผมทุกที่ทุกเวลานะครับแล้วก็ใช้กำลังของเราด้วยไม่ได้เกี่ยวว่าใครแข็งแรงไม่แข็งแรงสามารถทำได้ทุกคนจริงๆนะครับท่าที่ผมจะนำมาเสนอนั้นจะเป็นท่าที่บริหารหน้าอกนะครับหน้าอกส่วนกลางหน้าอกด้านในหน้าอกด้านนอกนะครับหน้าอกล่างด้วยนะครับผมผู้หญิงผู้ชายก็ฝึกได้นะครับสำหรับผู้ชายก็ฝึกอกก็สวยอยู่แล้วแต่สำหรับผู้หญิงนะครับผมไม่ได้ทำให้หน้าอกคุณใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าทำให้กระชับขึ้นใครที่มีทรวงอกที่ไม่เต่งตึงนะครับหย่อนยานนะครับการฝึกหน้าอกนะครับถ้าบริหารแบบนี้ก็จะทำให้หน้าอกเรานะครับกระชับดูเต่งตึงนะครับอ่าเป็นรูปทรงสวยงามมากขึ้นนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับท่าที่จะฝึกหน้าอกนะครับผมจะมีแนะนำอยู่สองท่านะครับแล้วก็ก่อนเราจะไปฝึกหน้าอกนะครับเราก็จะมาวอร์มกล้ามเนื้อกันก่อนนะครับหน้าอกใช่ไหมครับปกติสมมติว่าถ้าเราจะเล่นหน้าอกนะครับปกติก็ต้องดันพื้นใช่ไหมครับหรือไม่ถ้าเป็นเข้ายิมก็จะเป็นถือดัมเบลแล้วก็นอนแล้วก็เพสแบบนี้ใช่ไหมครับยกขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้สำหรับใครที่วิดพื้นไม่ได้ไม่มีเวลาเข้ายิมเวลาน้อยนะครับสามารถเล่นได้ที่บ้านที่ไหนก็ได้นะครับผมโอเคแล้วก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะครับหน้าอกนะครับบริหารหน้าอกกันนะครับเราควรจะวอร์มกล้ามเนื้อหน้าอกก่อนนะครับวอร์มหน้าอกวอร์มหัวไหล่วอร์มหลังแขนให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปบริหารกันนะครับท่าวอร์มก็คือนะครับจะเป็นการจับผนังแบบนี้นะครับ จับไว้แล้วก็บิดตัว ให้ส่วนนี้มันยืดนะครับให้ส่วนบริเวณหน้าอกมันยืดนะครับทำค้างไว้นะครับสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับแล้วเปลี่ยนข้าง ท่านี้จะเป็นการวอร์มหน้าอกนะครับผมแล้วก็วอร์มหัวไหล่ก็จะเป็นท่านี้นะครับ ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีเหมือนกันเอาแขนมานะครับแล้วก็ใช้แขนอีกข้างหนึ่งล็อก และกดและกดลงนะครับกดให้ใส่ลำตัว แล้วก็วอร์มหลังแขนด้วยการ ยกแขนขึ้นมา ใช้แขนอีกข้างหนึ่งจับศอกแล้วกดลงนะครับ กดลงแบบนี้ ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีเหมือนกันเปลี่ยนข้าง นะครับ อย่าลืมวอร์มคอกันด้วยนะครับเพราะคอมันก็มีส่วนในการใช้เกร็งเหมือนกันนะครับเพื่อไม่ให้มันเมื่อยคอ นะครับถ้าวอร์มเหล่านี้นะครับควรจะวอร์มทั้งก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มออกกำลังกายกันเลยโอเคเริ่มด้วยท่าแรกนะครับจะเป็นท่าพนมมือโอเคเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับพนมมือเหมือนไหว้พระนะครับผมเริ่มจากการเอามือประสานกันแบบนี้นะครับพนมมือระดับมืออยู่ที่ประมาณลิ้นปี่นะครับเหนือสะดือขึ้นมานิดหน่อยอยู่ประมาณลิ้นปี่นะครับวิธีการเล่นนะครับให้เพื่อนๆออกแรงด้านขวาและด้านซ้ายออกแรงปะทะกันแบบนี้นะครับออกแรง ข้างขวาดันไปที่ด้านซ้ายด้านซ้ายดันมาที่ด้านขวาประสานกันอย่างนี้แล้วก็ออกแรงนะครับสังเกตว่าเวลาเราทำอย่างนี้ปุ๊บนะครับเราก็สั่นแล้วนะครับรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะครับแต่คราวนี้อกก็เริ่มทำงานแล้วนะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอย่าโกงนะครับให้ทำดันเท่าที่เราจะดันไหวนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของมันก็คือเราจะพนมมือแบบนี้นะครับแล้วก็ดันดันสู้กันนะครับแบบนี้แล้วก็ ขึ้นมานะครับประมาณจมูกแล้วก็ลงมานับหนึ่งนะครับตอนเราดันขึ้นนะครับระยะห่างของมือนะครับจะอยู่ประมาณข้อศอกพอดีประมาณศอกหนึ่งพอดีจะไม่เลยไปอย่างนี้หรือจะไม่ชิดมาแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับหรือแบบนี้ อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับให้พยายามประมาณศอกหนึ่งพอดีนะครับผมระยะมือกับลำตัวศอกหนึ่งพอดีแบบนี้นะครับผมขึ้นมาประมาณจมูกพอแล้วก็ลงไปนับหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆนะครับใครที่ไม่เชื่อว่ามันสามารถสร้างหน้าอกได้จริงนะครับลองทำไปพร้อมกันนะครับท่าพนมมือท่านี้นะครับจะทำให้ได้หน้าอกโดยรวมเลยกระชับหน้าอกกระชับหลังแขนด้วยนะครับแล้วก็กระชับหัวไหล่ด้วยโอเคเราลองทำไปพร้อมๆกันสักสามทีดีไหมฮะสามทีนี้ก็เหนื่อยแล้วนะโอเคเริ่มนะครับพนมมือไว้ที่ใต้นะครับบนสะดือนะครับหรือประมาณลิ้นปี่ของเราดันแข่งกันดันสู้กันควบคุมลมหายใจให้ดีๆตอนเราขึ้นไปถึงจมูกให้ประมาณสิบวินะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ลงมาอีกสิบวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พยายามเกร็งด้วยนะครับเกร็งหน้าอกด้วยบีบ บีบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาจริงๆแค่สามทีเหงื่อก็ออกแล้วนะครับขอแค่เพื่อนๆอย่าโกงนะครับพยายามปะทะแรงกันให้สุดนะครับสุดกำลังของเราเลยนะครับขึ้นนับสิบลงนับสิบวิทำขึ้นลงแบบนี้ท่าแรกก็ลองทำสัก สามถึงสิบ ทีนะครับผม สามถึงสี่ เซตลองดูครับเพื่อนๆเราก็จะมีหน้าอกสวยๆโดยที่ไม่ต้องไปวิดพื้นไม่ต้องไปยกดัมเบลสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ท่าที่สองท่าที่สองนี้นะครับก็จะบริหารหน้าอกเหมือนกันนะครับแต่เป็นหน้าอกด้านข้างนะครับใครที่อยากมีหน้าอกข้างๆสวยๆนะครับหน้าอกล่างแล้วก็หน้าอกบนนะครับแล้วก็หัวไหล่หลังแขนด้วยจะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับโดยการนะครับท่าที่สองนี้โดยการให้เพื่อนพนมมือเหมือนกันแต่ไว้ข้างเอวอ่ะผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาการยืนหรือนั่งของเพื่อนๆนะครับเราจะไม่ห่อไหล่นะครับเราจะไม่ห่อไหล่ไหว้นะครับให้เราเชิดอกขึ้นนะครับ เชิดอกขึ้นแบบนี้นะครับอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงอกตั้งหน้าตรงคอกระดอตรงตูด ท่าที่สองเชิดอกขึ้นเหมือนกันมือประสานไว้ที่เอวด้านใดด้านหนึ่งนะครับออกแรงแข่งกันเหมือนกันนะครับด้านขวาดันด้านซ้ายด้านซ้ายดันด้านขวาแข่งกันนะครับเชิดอกขึ้นแล้วก็ม้วนขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บ มาไว้ประมาณปลายหูขึ้นนับสิบเหมือนกัน ลงนับสิบเหมือนกันนะครับสิบวิด้านซ้ายและด้านขวานะครับถ้าดูด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกับเราวาดวาดขึ้นมาอย่างนี้เป็นครึ่งวงกลม มาแทงที่หูแล้วก็มาเอวนะครับขึ้นนับสิบลงนับสิบนะครับท่านี้ เรามาลองทำพร้อมๆกันสามครั้งดูนะครับขึ้นลงนับหนึ่งนะครับท่านี้จะบริหารส่วนหน้าอกข้างหน้าอกบนหน้าอกล่างหัวไหล่นะครับแล้วก็กระชับหลังแขนด้วยนะครับสาวๆคนไหนที่แบบมีต้นแขนใหญ่นะครับท่านี้นะครับช่วยทั้งเรื่องกระชับแขนนะครับกระชับอกอีกด้วยนะครับเรามาเริ่มทำพร้อมกันสามทีนะครับผมจับอย่างนี้อกผายนะครับไม่งออกผายกดไหล่ลงนะครับปั๊บอ่ะเริ่มดันแข่งกันนะครับหนึ่ง สอง สามดันดันนะครับสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกอย่าลืมหายใจนะครับหายใจปกติเจ็ด แปดเก้าสิบนะครับตอนเราขึ้นสังเกตว่าตอนเราดันขึ้นนะครับสังเกตว่าจะได้ใช้หน้าอกล่างฝั่งนี้นะครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแล้วก็หน้าอกบนของฝั่งที่กำลังดันขึ้นนะครับ แล้วตอนเราลงนะครับ ตอนเราลง เราก็ได้ใช้หน้าอกข้างฝั่งนี้หลังแขนหัวไหล่ด้วยนะครับปั๊บอย่างนี้ปั๊บ อึบอึบ พอตัวนี้ดันลง จะได้ใช้ หน้าอกล่างฝั่งนี้อีกด้วยนะครับ ปึ๊บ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  อีกครั้งสุดท้ายครับหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งตัวตัวไม่บิดนะครับพยายามตัวตรงนะครับแล้วก็ อ่าพยายามแอนอกไว้ สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ แค่สามทีก็จะตายแล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็เราทำทำอีกด้านหนึ่งนะครับสามทีอ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับพยายามดันดันสู้กันตลอดดัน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 ด้านขวาดันด้านซ้ายด้านซ้ายด้านขวาให้มันปะทะแรงกันนะครับลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสังเกตนะครับมันจะวาดลงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สองวาดขึ้นอย่างนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พยายามแอดอกด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ห่อนะ ครั้งสุดท้ายหนึ่ง สองเอาให้เต็มที่สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อแค่สามทีก็จะตายแล้วนะครับเพื่อนๆทั้งสองท่านี้นะครับก็จะช่วยบริหารหน้าอกโดยรวมเลยกระชับหน้าอกกระชับหัวไหล่กระชับหลังแขนนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปฝึกตามได้นะครับที่บ้านง่ายๆนะครับเล่นที่ไหนก็ได้นะครับไม่ต้องมีอุปกรณ์เลยทั้งสองท่านี้นะครับก็ตารางการฝึกนะครับสมมุติว่าวันไหนที่เราจะเล่นอกนะครับหรือวันไหนที่เรามีเวลาว่างก็ฝึกท่าละสามทีถึงสิบทีนะครับแล้วแต่ความไหวของเพื่อนๆนะครับแล้วแต่ความฟิตเลยแล้วแต่ละท่าเล่นประมาณ สามถึงห้า เซตได้เลยหรือมากกว่าก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความฟิตของเพื่อนๆเลยนะครับผมลองไปปรับใช้ลองไปเล่นกันดูนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับลองไปเล่นตามนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย